อ่ะตอนนี้เรามาดูข้อหกกันนะครับ ต้องออกแรงนิดหน่อยข้อนี้ <coughs> เขาบอกว่าให้เมทริกซ์ A transpose เป็นเมทริกซ์นี้นะครับ ถามว่าสมาชิกในแถวที่สองหลักที่สามของ A inverse เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถาม inverse อีกแล้ว ก่อนอื่น ถ้าเขาให้ A transpose มา น้องหา A ได้ไหมเออนะครับ จากโจทย์นะครับเราจะได้เมทริกซ์ A เท่ากับ น้องก็จับไอ้เจ้าเมทริกซ์ transpose เนี่ยมา transpose อีกทีหนึ่งไง ง่ายๆเลยนะ วิธีการ transpose ก็คือเส้นแนวทะแยงตรงนี้คือตำแหน่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม เมื่อ transpose แล้วก็ยังจะอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม จากนั้นแถวที่หนึ่งหลักที่สองคือเลขสอง จะไปเป็นแถวที่สองหลักที่หนึ่งคือสลับมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งก็ขึ้นไปวางแทนนะฮะ เลขสามก็ลงมาแทนศูนย์เลขศูนย์ก็ขึ้นไปแทนสามนะฮะ สลับที่กัน นี่คือก่อนจะ transpose มันจะเป็นแบบนี้ครับ เราได้เมทริกซ์ A มาแบบง่ายๆนะครับ ต่อมาโจทย์เขาต้องการหา A inverse นะครับ สมาชิกของ A inverse ก่อนอื่นครูหา det A ก่อนนะครับ det A หาได้ไหมน้องจำได้ไหม det A กับ det A transpose จริงๆแล้วเท่ากันนะครับ ถ้าน้องต้องการหา det A transpose ก็หาได้เลยนะฮะครูก็เขียนลงมาก่อนว่าเป็นลบสอง สอง สามนะครับหนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่อ่ะต่อมาถ้าเราต้องการหา det สามคูณสามเราก็ต่อสองหลักออกมาคืออะไรครับลบสอง สอง สาม หนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์จากนั้นก็คูณลงลบคูณขึ้นนะครับน้องๆก็คูณ คูณลงตัวนี้ได้อะไรครับ ลบคูณลบเป็นบวกสองคูณสี่เป็นแปดคูณลงอีกตัวนี้ได้อะไรครับสามคูณหนึ่งคูณหนึ่งก็สามคูณลงอีกสวยงามเลยตัวนี้ศูนย์เพราะฉะนั้นแปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะ จากนั้นน้องๆก็คูณขึ้นบ้างนะครับ ตัวนี้ได้ศูนย์ตัวนี้ได้ศูนย์นะฮะตัวนี้ไม่ศูนย์ครับ ตัวนี้ได้เท่าไหร่สี่คูณสองคูณหนึ่งเป็นแปดเพราะฉะนั้นตัวบนเป็นแปดนะครับ น้องๆครับ det เท่ากับตัวล่างลบตัวบนนะครับ ข้างบนเป็นแปด สามมายังไงสิบเอ็ดลบแปดเท่าไหร่ครับอ๋อสามอยู่ตรงนี้นี่เองใช่ไหมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ว่า det A เท่ากับสาม โอเคนะครับ ได้ det A มาแล้ว โจทย์ถามสมาชิกแถวที่ สอง หลักที่ สาม ของ A inverse อันนี้แปลว่าเราต้องหา A inverse ถูกไหม เรื่องใหญ่นะนั่นนะครับ เรามาพิจารณาตรงนี้ก่อนนะ ก่อนที่จะหา A inverse อย่างหน้ามืดตามัว เนื่องจาก A inverse นั้นมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน det A คูณกับ adjoint A นะครับ adjoint คืออะไรครับ adjoint มันก็คือ matrix นะครับ ที่มีสมาชิกเป็น cofactor แล้ว transpose cofactor ทุกตำแหน่งเลยนะ เดี๋ยวครูจะเขียนกระจายออกมานะครับ ฉะนั้น cofactor ทั้ง เก้า ตัวมันก็จะอยู่ในเมทริกซ์โดยที่ตำแหน่งมันคือ cofactor หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม นะครับ cofactor สอง หนึ่ง สอง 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 สาม cofactor สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม นี่คือสภาพก่อนที่ cofactor จะ transpose ทันไหม ถ้าเกิดเราจับมัน transpose ซะ cofactor ก็จะสลับที่กันยุ่งวุ่นวายเลย ถูกไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอเขียนให้ดูให้หมดเลยนะ ก็คือแนวทะแยงจะอยู่ที่เดิมนะครับ ครู transpose เลยนะ แนวทะแยงอยู่ที่เดิมนะครับ จาก หนึ่ง สอง จะมาเป็น C สอง หนึ่ง ทันไหม จาก หนึ่ง สาม จะมาเป็น C สาม หนึ่ง คือยกมันไปทั้งก้อน อย่าแก้เลขนะ น้องอย่าแก้เลข ยกไปทั้งก้อน สลับที่ เพราะฉะนั้น C สอง สาม จะลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ C สาม สอง จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทันนะ นี่คือมัน transpose แล้วนะครับ ไอตัว T ก็เลยไม่ต้องเขียนแล้ว ที่ครูกำลังจะบอกก็คือว่าโจทย์เขาถามอะไรรู้ไหม โจทย์เขาถามสมาชิกในแถวที่สองหลักที่สาม ลองก็ดูครับ สมาชิกของ A inverse เกิดจากการเอาจำนวนจริงตัวเนี้ยคูณเข้าไปทุกสมาชิกเลย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสมาชิกในแถวที่สองหลักที่สามของ A inverse แท้จริงก็คือหนึ่งส่วน det A คูณ cofactor สาม สอง ถูกไหมฮะ แถวที่สองหลักที่สามเนี่ยนะฮะ ครูก็บอกว่า อ๋อ ถ้าอย่างนี้นะ คือสมาชิก สมาชิก A inverse แถวที่สองหลักที่สามคือ เศษหนึ่งส่วน det A คูณด้วย cofactor สาม สอง ประเด็นก็คือว่าน้องๆไม่ต้องหา cofactor ทั้งเก้าน้องๆหาแค่ cofactor สาม สองก็พอแล้ว ทันไหมครับ det A เมื่อกี้เราหาไว้คือสาม ทันนะ cofactor สาม สองน้องๆจำสูตรได้ไหมเอ่ย นะฮะ cofactor สาม สองสูตรก็คือลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j นะครับแล้วก็คูณกับ minor สาม สอง นะฮะกูก็เขียนเลยนะลบหนึ่งยกกำลังสามบวกสองคูณด้วย minor minor สาม สองแปลว่า แปลว่า determinant ตัดแถวสามหลักสอง determinant ของ A ครับ นี่ฮะอันนี้ A ถูกไหม A นะ ดูนะครับตัดแถวที่สาม นะฮะ ตัดหลักที่สอง ตัดแถวที่สามตัดหลักที่สองน้องๆจะเหลือลบสองศูนย์สองหนึ่ง ลบสองศูนย์สองหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวก็ได้คำตอบแล้วครับ ลบหนึ่งยกกำลังห้าก็ได้ลบหนึ่งนะครับ คูณกับอันนี้ก็เป็นแบบนี้ minor ตัวนี้ก็คืออะไรครับคูณลง ลบคูณขึ้น จำได้ไหมคูณลงลบคูณขึ้นฉะนั้นในวงเล็บคือลบสองตัวนี้คือลบอีกทีหนึ่ง ลบคูณลบเป็นบวกสองส่วนสาม สรุปว่าสมาชิกของ A inverse แถวที่สองหลักที่สามคือสองส่วนสามครับ คิดทันไหม คือไม่ได้ให้หา cofactor ทั้งเก้ามันยากมันเยอะและโอกาสผิดมีสูง นะฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราตอบเศษสองส่วนสามคือ choice ที่สามครับ นะคำตอบจบแล้วข้อนี้ ก็ต้องใช้จินตนาการนิดนึงว่าอ๋อมันหาแบบนี้ไม่ต้องไปหาทั้งเก้าตัวนะครับเล็งตำแหน่งดีๆแล้วเจาะเฉพาะที่ต้องหาโอเคนะครับ คำตอบคือช้อยที่สาม เรียบร้อย เป็นไงบ้างผ่านไปแล้วหกข้อ นะฮะ ไหวอยู่เนาะ เหลืออีกสี่ข้อเรามาดูกันนะครับ อ่ะจดให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูข้อต่อไป